แพท ณปภากลับบ้านมาเจอแจ๊คแฟนฉัน เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงที่มากด้วยความสามารถค่ะสำหรับแพท ณปภาดาราสาวที่โลดแล่นในวงการมานาน มีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างมากมายค่ะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เธอเนี่ยถูกจับตามองในเรื่องของความรักเป็นพิเศษนะคะล่าสุดกลับมาเจอกับหนุ่มแจ๊คแฟนฉันบุกถึงที่ พร้อมทั้งให้สาวแพทเองวิดีโอคอลหาปออันนบที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ พร้อมถามว่าเคยมาบ้านแพทหรือเปล่าคบกันจริงหรือไม่ ปอก็ตอบว่าไม่ได้ไปไม่ได้คบครับ ก่อนที่จะเข้าไปในบ้านแจ็คเจอใครบางคนที่บ้าน นั่นก็คือน้าปลานแพทหลุดโป๊บอกว่าเนี่ยของจริง ก่อนถ่ายจะรีบโดดเข้าไปขวางไม่ให้ทีมงานแจ็คถ่ายพร้อมทั้งบอกว่าอันนี้น่ะไม่ได้เลยไม่ยอมให้พูดถึง และไม่ยอมให้เห็นหน้าเห็นตา งานนี้แจ็คให้สัญญาว่าไม่ให้พี่มดดำคชาภารู้หรอก ถ้าเอาแพทโปรใหญ่ถ้าบอกพี่มดเนี่ยกูตายเลยนะก่อนที่ทางด้านของโอ๊ตปราโมทจะโทรกลับมาหาแจ็คพร้อมแซวเรื่องปอกับแพททำให้แจ็คเนี่ยพูดขึ้นว่าปอไม่ใช่ แต่พูดไม่ได้ งานนี้เลยไม่เป็นอันรู้เลยเลยค่ะว่าบุคคลปริศนาที่ทางด้านของเป็นตัวจริงของสาวแพทนั้นคือใครคะก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ